สิ้นศึกฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า กลับมาอย่างยิ่งใหญ่หลังหายไปนานกว่า ห้า ปี จบเกม มธ.สิวถ้วยคืนสำเร็จคว้าชัยเหนือจุฬา สองต่อหนึ่ง D-DAY วันศึกใหญ่ฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า กลับมาระเบิดศึกฟาดแข้งกระชับมิตรแห่งทศวรรษที่ทุกคนรอคอย งานนี้ไม่ธรรมดาจุฬาลั่น ปีนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ยกทัพขบวนผู้นำเชียร์ คทากร ขบวนสะท้อนสังคม พร้อมด้วยการแปลอักษรที่มีการตอบโต้กันไปมาแบบจุกๆ ทางด้านเจ้าภาพธรรมศาสตร์โต้ เรามีครบไม่แพ้กัน ทูตกิจกรรมแปลอักษร สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ชิ้น และขบวนล้อการเมืองเจ็บแสบเสียดสีอย่างสร้างสรรค์ โดนกันทุกฝ่าย จบเกม มธ.ทวงถ้วยคืนสำเร็จ ซิวแชมป์สมัยที่ ยี่สิบห้า ชนะจุฬา สองต่อหนึ่ง หลังวืดแชมป์สองสมัยติด
ก็ตั้งแต่เช้านะครับเราก็มีพิธีการต่างๆนะครับ ได้เห็นรุ่นพี่ ที่จบไปแล้วกลับมาร่วมงานในวันนี้เยอะมากนะครับรวมทั้งศิษย์ปัจจุบันด้วย ก็ในภาพรวมออกมาได้อย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับ ถึงเวลาเตรียมการจะน้อย แต่ว่าผมเชื่อว่าวันนี้คณะกรรมการจัดงานทุกคนหายเหนื่อยครับ แล้วก็ เราได้เห็นสปิริตของชาวจุฬาครับ
ก็ ขบวนพาเหรดในปีนี้ก็ กับจุฬากับธรรมศาสตร์ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ในฝั่งของจุฬาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นในเรื่องของการสะท้อนสังคมนะครับเพื่อ ให้เห็นถึงปัญหาสังคม แล้วก็พร้อมกับ ข้อเสนอแนะ แล้วก็แนวคิดดีๆของ น้องๆนิสิตนะครับส่วนทางฝั่งธรรมศาสตร์นะฮะก็ก็ยังคงมีในเรื่องของกระบวนของการ ล้อเลียนการเมืองอยู่นะฮะซึ่ง ดูแลภาพรวมก็ออกมาผมคิดว่าออกไปในเชิงที่สร้างสรรค์ครับ แล้วก็ก็เป็นที่น่ายินดีที่ เราสามารถนำประเพณีที่ยิ่งใหญ่ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ว่างเว้นไป ห้า ปีนะครับ ก็ถือว่าปีนี้น่าจะเป็นปีเริ่มต้นที่ดีที่จะสามารถจัดต่อๆกันไปนะอย่างต่อเนื่องใน ในวันข้างหน้าครับครับครับ
ก็ประเพณีจะสลับกันนะครับธรรมศาสตร์เป็นปีนี้ปีหน้าจุฬาก็จะเป็นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พวกเราภูมิใจก็คือ การนำประเพณีที่สำคัญมากๆนะครับ กลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ครั้งนี้ เจ็ดสิบห้า เรามั่นใจว่าเราเริ่มเราเริ่มต้น เจ็ดสิบห้า ได้ดี เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ก็จะมีต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับโอ้ฟุตบอล <laughs> ฟุตบอลนี่ก็เป็นกีฬานะครับ เราเราเน้นความรักและความสามัคคีนะครับ ก็จริงๆมันเป็นหนึ่งเรื่อง เรามีกีฬาฟุตบอล เรามีเชียร์ลีดเดอร์ เรามีแปลอักษรนะครับ ผมว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของฟุตบอลประเพณีนะครับ ก็การแข่งขันก็พี่น้องครับ ก็ฉันมิตร
ครับผมก็ในส่วนของตัวแทนนิสิตครับก็ขอบคุณที่พี่ๆสนับสนุนและ support ในการจัดกิจกรรม แล้วก็ทำให้งานครั้งนี้มันเกิดขึ้นครับแล้วก็ทุกภาคส่วนในการทำเอ่อร่วมมือร่วมใจครับไม่ว่าจะเป็นชาวจุฬาหรือชาวธรรมศาสตร์ครับที่มาร่วมเชียร์ฟุตบอล หรือว่ามาร่วมเอ่อสร้างบรรยากาศและความทรงจำในวันนี้ครับ
คือผมว่าจริงๆที่พี่ๆเห็นน้องๆนะครับผมว่าพี่ๆภูมิใจที่เห็นการทำงานที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยใช้คนเป็นพันคนนะครับซึ่งต้องมีการแบ่งงานกันอย่างดีมากสามัคคีเราได้เห็นวิธีการทำงานร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยหรือว่าภายในจุฬาเองผมเชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าพี่ๆภูมิใจนะครับแล้วก็ภูมิใจในสปิริตของน้องๆ ก็ครั้งหน้าเราเป็นเจ้าภาพนะครับ
เจ้าภาพ
ก็ผมว่าจุฬาพร้อมนะครับในการเป็นเจ้าภาพในครั้งหน้าแล้วเราเชื่อว่าเจ็ดสิบห้านี่ยากครับเพราะว่ามันว่างเว้นไปห้าปีนะครับการจะดึงกลับมานี่ยากเราเชื่อว่าโมเมนตัมของการมีเจ็ดสิบห้าเนี่ยเจ็ดสิบหกไม่ยากครับแล้วก็จุฬาพร้อมจะจัดงานครั้งที่เจ็ดสิบหกอย่างยิ่งใหญ่ครับ